ฉันภูมิใจเสนอสิ่งประเด็์ล่าสุดและยิ่งใหญ่ที่สุดหุนเชลบอลรอเดี๋ยวนะทักทายหน่อยสิเชลบอลวัดดีเอ้าเดี๋ยวสิจะหนีไปไหนเขาได้สายตีนะวันดีดีดี ดดมีดียิ่งกว่าเป็นมิดอีกนะก็คือหุ่นเชลบอรดรุ่นหนึ่งพันหุ่นยนต์ทำความสะอาดชายหาดที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่เคยสร้างมา,าได้ไงอ่ะอก็ไม่สร้างแต่นะเพราะก็เป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดตัวเดียวในโลกไงก็เลยมีประสิทธิภาพที่สุดค่ <c oughs> งคางครูไปไเรื่อยเรื่อยเลยนะ <c oughs> แล้วมันทำอะไรได้บ้างล่ะครับสั่งยังไงได้อย่างนั้นเลยเชลบอร์นายคงจะเห็นกองขยะเกลื่อนกราดบนชายหาดสวยๆของเราแล้วนะ